เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันละลายยังไม่หมด เจอแล้วค่ะเห็ด ถ้าเห็ดบนเขามัน ยังไงล่ะ เนี่ยขามันจะไม่ยาวนะคะถ้าเห็ดบนเขา ดอกดอกมันจะใหญ่แต่ขามันจะไม่ยาว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเก็บเขาโอ้ย ขอโทษหน่อย นี่ค่ะ ตรงนี้ก็แล้วกัน ดูสิเนี่ยน้ำแข็งยังเกาะอยู่เลย เห็นไหมขามันจะสั้นแต่ดอกมันจะใหญ่ อันนี้เป็นน้ำแข็ง อันนี้กำลังออกใหม่เห็นไหมมันเป็นสีเหลือง เห็นไหม ดอกมันจะใหญ่แต่ขามันจะสั้น เกิดแต่หิน หนาวค่ะ มือนี่แข็งแล้ว รู้สึกว่าเก็บไม่มันเลย มันนี่ชอบขามันนะชอบขายาวๆเพราะเก็บกินเองอะ หยุมค่ะ ขามันสั้นมัน เก็บไม่มันมือเลย เอาละนี่ ขี้เดี๋ยวไปให้ดูอีก เยอะอยู่นะคะเนี่ย มีแต่พวกนางหมดเลยเนี่ย เห็นไหมน้ำแข็งยังเกาะอยู่เลย นี่ ถ้าบนเขามันจะเกิดช้าหน่อยนะคะ เพราะมันหนาว โอ้ยขอโทษด้วยน้ำมูก <laughs> โอ้ยไหนแข็งก็แข็งอะ เก็บเอาพอดอกสวยๆดอกออกมา ดูมันแข็ง เนี่ย อันนี้อันนี้แก่หรือเปล่ายังไม่แก่ โอ้ยหนอเห็ดมีแต่ป้อมๆเลย ดู ขาไม่ยาว แก่แล้ว ขอโทษด้วย ดูขามันสั้น ไม่สวยเลยค่ะ ต่อเลยจ้าดู มีแต่ขาป้อมๆ ลูกนี้แก่แล้วนั่น เนี่ย มีอีกแล้วนะ ดูมันมาเกิด เห็นไหมเพื่อนๆใครเห็นเนี่ย อยู่ในหลืบ ในขายาวอยู่ เห็นไหมในขายาวอยู่ค่ะเนี่ย อีกแล้ว เห็นไหม เจอกลุ่มแล้วเพื่อนๆมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเนี่ย พอพอเก็บได้อยู่ เนี่ยดูโอ้ได้ขาแน่น ดู เหมือนเห็ดเป็นโรคเลยแม่ดูหยิกหยิกยอง หยิกหยิกงองอ นี่ค่ะ ดูมันเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งหิมะมันตกใส่เมื่อคืน ไปยังไงล่ะเนี่ย จะเก็บยังไงล่ะเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆโอ้ย เอากล้องมุดก่อน ตรงนี้สวยอยู่นะคะอ่อนๆว้าว เก็บยังไงล่ะทีนี้ ต่อพักเก็บเห็ดแคระ เห็ดบนเขาขาสั้นค่ะเรียกเห็ดแคระ เห็ดแคระ โอ้ยอันนี้ทำไมมัน มันนิ่มอย่างนี้มันชุ่มน้ำเกิน อันนี้สวย ว้าว เก็บค่ะเก็บ พาหยุมเห็ดแคระกันค่ะได้เห็ดแคระนะคะเนี่ย เห็ดบนเขาขาสั้นค่ะ ดอกใหญ่ๆ ขามันจะสั้นค่ะเนี่ย ต่อเลยจ้า เก็บไม้มันเลย ขามันสั้น อันนี้กำลังออกใหม่ เห็นไหมมันจะเป็นสีเหลืองๆ เดี๋ยวจะพาหยุมค่ะ หยุมค่ะหยุม ดอกใหญ่ๆขาจะสั้น ใครเห็นอีกดอกใหญ่มากเพื่อนๆ เห็นไหม ดอกพวกนางจะใหญ่แต่ขาจะสั้น เห็นไหมคะ อุ้ยดอกใหญ่มากเลยเนี่ย หยุมเอาหยุมออกมาพวกเธอออกมาเดี๋ยวนี้ ว้าวอันนี้ขายาวอยู่นะ ว้าวดู ว้าอลังการมาก เดี๋ยวก่อนนะคะเพื่อนๆดู โอ้ย พวกนี้ขาใหญ่ ขายาวอยู่ อันนี้เชื้อรา เอาไม่ได้พวกนี้เละหมดเลย อันนี้ดีกว่า ดูเพื่อนๆ เดี๋ยวเมื่อกี้ ว้าว แต่มันเป็นลานิดๆ เนี่ยค่ะ ไหนไป เนี่ย โอ้ยขอโทษด้วยนะคะน้ำมูก โอ้ยจะเต็มแล้วเด้ออย่าว่าเด้อ ไหนอีกล่ะดูกำลังขึ้นเต็มเลยเพื่อนๆเนี่ย ดู นี่ แล้วก็นู่น หยุมลมนี้ก่อนหยุมก็หยุมหยุมได้ไหมเนี่ย อันนี้มันกำลังเห็นไหมมันกำลังขึ้น อุ้ย ไม้แทงหัวฉัน เห็ดแคระของฉัน เก็บยากจริงๆเลยเว้ย นี่ค่ะถอนจะถอน นี่ขายาวอยู่เด้อเนี่ย ขายาวอยู่นะคะแดงต่อเลยจ้า โอ้ยดูอันนี้แข็ง น้ำแข็งยัง อยู่บนหัวเห็ดอยู่เลย โอ้ย ไหนอีกแล้วเมื่อกี้ แสงส่องหน่อยนะคะตรงนี้ ว้าวอันนี้ดู อันนี้แข็งเลย เฮ้ยทำไมเห็ดตรงนี้เหนียวเถอะวะ ขายาวอยู่อันนี้ อันนี้เห็ดแห้ง สองดอกนี้ จะเก็บดูเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะ นู่นยาวเป็นแถวเลย เก็บจ้า เฮ้ยทำไมมันเละ เพราะมันเปื่อยแล้วค่ะ มันนิ่มเห็ดมันนิ่ม เห็ดนิ่มก็ไม่สนุกเลย เห็ดเกิดอยู่ในหลืบ เห็นไหมเห็ดเกิดในหลืบ แต่ในดอกใหญ่มาก เดี๋ยวเอาออกให้ดู ว้าว ดู นี่สวยมาก ว้าว โอ้ยแฟนก็โทรตามกวนจริงๆเลยเว้ย ดู โอ้ย เพิ่งมาเจอเห็ดแฟนก็โทรตามลูกมันร้อง แม่ลูกอ่อน แม่อ่อนเด้อสี่ขวบแล้ว กำลังมาเจอกลุ่มเห็ดแล้วลูกร้องพอดี โอ้ยทำไมเห็ดตรงนี้มันเปื่อยแม่ เป็นเชื้อราด้วย อันนี้มันเริ่มแก่แล้วนะคะเอาดอกใหญ่ แค่นี้ก่อนเด้อเพื่อนๆแม่ลูกอ่อนจะไปหาลูกก่อนโอ้ย เอาอันนี้ก่อนนิดนึง ดอกใหญ่อยู่ขายาวอยู่อันนี้ ได้อยู่ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศเนี่ยก็คือตรงที่เล่นสกีแต่ตอนนี้หิมะยังไม่ตกนะ เนี่ยเห็นไหมจะมี กระเช้าขึ้นไปบนเขา นี่ แล้วเราก็เอารถบ้านมาจอดอยู่ตรงนี้เจ็ดเดือนนะคะ จ่ายประมาณหมื่นสองโครน อยู่ได้เจ็ดเดือน นี่ บรรยากาศดีมากค่ะ